XD ว้าวอย่ามึงก็เถิบมึงก็เถิบ XD เดินมาถ้ามึงหนีก็ตะเลิดก็ตะเลิดอะนาทีนี้กูจะเกิดถ้ามึงหนีเปล่าว่ามึงที่ตัวมีระเบิด Let's get it ถ้าเกิดมาเล่นกับกูมึงคงจะรู้
ำอ่ะ เนี่ยอยู่โขดหินก็ได้นะโขดหินอ่ะ
เออมันมาไม่ได้หรอกบนโขดหินอะ
เหรอ
นอกจากมันจะขี่เรือมาชนมึงอะ
เช็คชื่อกี่โมงนะซอเช็คชื่อกี่โมง
สองทุ่มพี่สองทุ่มสองทุ่มเอาเอาเช็คชื่อทุ่มครึ่งก็ได้ทุ่มครึ่งคือรออ่าสักทุ่มสี่สิบอะ standby รอเล่น airdrop สองทุ่ม airdrop airdrop สี่นะแล้วแล้วมันมี airdrop airdrop ลอยที่เป็นที่เป็นลอยกี่โมงนะ
airdrop อะไรนะ airdrop อะไรนะ airdrop ลอยลอยใช่ไหมเดี๋ยวดู
กิจกรรมเซิร์ฟเวอร์อัปเดตเซิร์ฟ อัปเดตกดเซิร์ฟไหนวะ อ๋อนี่ไงอ่ามันจะมีเที่ยงคืนกับสี่โมงเย็นแล้วก็สามทุ่ม เนี่ยสามทุ่มจริงๆไปเล่นกันก็ได้นะ ไปไปเล่นไปเล่นกันก็ได้สามทุ่มอ่ะ เนี่ยเอาเวลานี้ไปเซตของเซตอะไรให้เรียบร้อยเราก็พอมีเยอะอยู่นะตอนเนี้ยหมายถึงคนอะ
ใช่
ขาดใครบ้างที่อยู่ในสล็อตแล้วยังไม่มา
ขาดผา
ถ้าเมื่อกี้ไปประมาณนี้ก็อาจจะสู้ได้อยู่
ขาดผากับใครวะขาดผากับพี่ม่อนตอนเนี้ยแต่ตามพี่ม่อนให้แล้ว
ตามมอนให้แล้วโอเค
อ๋อพี่ม่อนมาแล้วพี่ม่อนมาแล้ว
งั้นเอาฟิกเอาฟิกเข้ากันเลยก็ได้พี่แล้วก็ไอ้แฟมมันจะเข้าปะ
ยังอ่ะมันอะไรของมัน
ไม่รู้มันติดมันติดงานมันติดอะไรของมันไม่รู้อะ โหลแฟมเพื่อน
ได้เพื่อน
ไม่เข้าจริงหรอคนแม่งขาดเพื่อน
อะอะไรนะ
ไม่เข้าจริงหรอคนมันขาด
มันขาดมันขาดเยอะปะ
มันขาดเยอะไหมมัน
มีใครที่
มันมีประมาณตอนนี้สิบหกมึงเข้าก็ประมาณสิบเจ็ดอะแต่แต่แก๊งอื่นมันก็มันก็เยอะไงไม่เข้าหรอปะ
ไม่ไงแต่คือถ้าถ้าเล่นตอนเนี้ยมันได้เว้ยแต่ว่าคือกูก็มีเงื่อนไขว่าแบบถ้าสมมติกูเปิดเทอมแบบเนี้ยก็ก็ต้องดูก่อนว่าแบบ
ได้ได้มึงเปิดเทอมวันไหนมึงเปิดเทอมวันไหน
เจ็ดสิงหาแต่ว่าเสาร์อาทิตย์หน้ากูไม่อยู่เพราะว่ากูย้ายของ
ไปตรงนู้นเลย
นานปะ
กับเสาร์อีกเสาร์อาทิตย์หนึ่งแต่ว่างตอนเย็นอยู่มันมี วันที่ประมาณช่วงสิ้นเดือนอ่ะกูต้องไปไปไปข้างนอกอ่ะสองสองกี่วันวะสองวันเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าจันทร์ถึงศุกร์คือว่าง
เช้าตัดไปเลย
อืมไม่น่ามีปัญหาปะงั้นอะเล่นแค่ช่วงเย็นอะ
ก็ต้องลองลองดู
อยาก
ลองดูก่อนไหมล่ะ
ก็อยากให้มาเออแต่ว่า
ลองดูก่อนไหม
หลักๆอยากอยากให้ได้ลูก
ได้ได้เพราะว่าถ้าไม่ว่างก็มันมันออก
ได้เพื่อนมันออกได้ไม่ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาไม่ไม่เยอะไม่เยอะ
ว่าลูกลูกบ่าย
เข้ามาช่วยก่อนก็ได้เพื่อนช่วงแรก
ๆได้เพื่อนมาเลย
มาช่วยกัน
พี่หลำเอาไอ้แฟมเข้าเลยก็ได้พี่มันให้มันลองดู
ได้
ไอ้แฟมฟิก
แหม่ซอได้ได้ได้
ลันลัน
สวยมากสวยสวย
ขอแบบลั่นๆครับ
ไอ้ไรละไปไหนละไปไหนอะ
อยู่ดีครับ
โอเคน้องขอวันนี้มีอาวุธนะเว้ย
แล้วมันเสียงแตกวะ
ขอวันนี้มีอาวุธนะเว้ยละ
ได้ครับ
เออเอาแค่อาวุธออนไลน์ก่อนก็ได้
หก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 ใบละ
เท่าว่าตอนนี้สล็อตเราเท่าไหร่วะ
ตอนนี้
เข้าเข้ามาใหม่สี่ใช่ไหมเข้ามาใหม่สี่เพิ่มอีกสองเป็นหกเป็นสิบเจ็ดปะรวมกับสล็อตเก่าสิบเอ็ดสิบเจ็ดขาดอีกสามไม่น่ามีปัญหาลองลองเล่นสิบเจ็ดดูก่อนก็ได้ถ้าถ้าไม่ไหวค่อยหาเพิ่ม
ใช่ เพิ่ม อืม
อ่ะถ้างั้นพี่พี่เอาคนไปเข้าสล็อตก่อนก็ได้สองคน
ได้
ไอวอเทอร์ไง
มันมีวุธปะล่ะ
เอา
มัน
เอางั้นหลัง
มันน่าจะใกล้ได้แล้วมั้ง
หลังไอ้ดอกเสร็จแล้วแล้วรวม
เอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
แดง ส่งเงินโอเคโอเคไหมครับ
ลองถามมันกัน
โอเคไหมทุกคน
แต่ว่ามันก็น่าจะเหมือนกูแหละว่าแบบ
ใช่ใช่
ช่วงเนี้ยได้แต่ว่าก็ต้องรอดูเปิดเทอม
ได้ครับแบบแบบแบบมึงแบบแบบมึงได้อะกว่าคนมาแทนได้ถ้าสมมติมึงจะพักกันจริงๆอ่ะไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ เออว่ะซอเรื่องลดโลอะไรยังไง
มัน มันฟาร์มมันฟาร์มช้าตอนเนี้ย
อะลดโล
มาถึงมาถึงยังไงยังไงพี่
คือพี่มอนเขาอยากได้ลดโลอะคือตอนแรกอะพี่ใช่สวัสดิการ
อ่าสวัสดิการ
ยังไม่ครบ
เข้าเข้าใจอยู่พี่แต่ว่ามันขาดอีกแค่สามคนใช่ไหมเดี๋ยวผมหาหาหามาขึ้นให้แล้วทีเนี้ยมันของใครมีรถโลส่วนตัวแล้วบ้างแยกแยกแยกไปทางซ้ายหน่อยได้ไหม
ใครมีรถส่วนตัวแยก
เออใครมีรถโลส่วนตัวแยกไปทางซ้ายเลยแยกออกไปเลยจากหินเลย
พี่มีแล้วพี่มีสามร้อยแล้วเทป
อ่ะทีเนี้ยคนที่ยังไม่มีอ่ะเอ้ยคนคนมีเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคนทีเนี้ยมันถ้าสมมติเราขึ้นยี่สิบสล็อตมันจะได้สวัสดิการสิบคันอ่ะมัน
อ๋อเหรอ
สิบสิบคันมันก็เหลือๆแล้วนะผมว่ามันก็แบ่งกันฟาร์มได้อะผมผมผมคนนึงแล้วที่ไม่เอาอ่ะรถโลอ่ะ
เออเออ
ให้น้องๆมันไปฟาร์มอ่ะผมว่าก็น่าจะพอนะ
ทำไมมันไม่มีคำว่าผมเอาคันนึงนะพี่ผมอยากตาม
ไม่ผมเสียสละให้น้องๆกลัวน้องๆไม่มีฟาร์ม
ไม่คือตอนเนี้ยปัญหาคือเหมือนเหมือนเขาต้องเหมือนมันมันเขาขับ จี ที บี แล้วมันต้องส่งวันละแสนไงแล้วเราจะไหวกันไหมอะ
อ่าใช่ใช่
มันมันน่าเออเออเออ
ไม่ไม่ขับ จี ดี บี อ่ะมัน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  boost ช่วงแรกไว้มันมันต้องเหนื่อยช่วงแรกอย่างนี้แหละถูกต้องแล้วมันจะได้ไวกว่าคนอื่นเขาถ้าเราอยากอยากสูงก็ต้องขย่งอยากเก่งก็ต้องขยันนะ
คือ
ก็ boost บูทผมผมน่า
วันนี้น่าจะ ยังไม่ได้อะพี่
น่าน่าจะ boost แท็กไปก่อนอะ
แล้วแล้วคิดว่าซอคิดว่าจะเต็มยี่สิบวันไหนพรุ่งนี้เหรอหรืออีกวันหนึ่ง
อาจจะวันนี้หรือเปล่าไม่ไม่รู้
วันนี้
อาจจะวันนี้อาจจะวันนี้อาจจะวันนี้
อาจไม่ก็พรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่เกินพรุ่งนี้แน่นอน
ฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยววอเทอร์
ตามนี้ได้ไหมอะ
ไอวอเทอร์มาเข้าก็ได้นะ
เอามาเลยเอามาเลย
ไอวอเทอร์มาเข้าก็ได้
เออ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 เดี๋ยวเอาไปทีเดียวเลย
สิบแปดแล้วปะขาดอีกสองเอง
สิบแปด
ไงไอมอนไง
ไอมอนไอมอนมันเวลามันพอที่ไหนอะเดี๋ยวเนี่ยมาตังที่พี่ก็ได้จิ
ขาดอีกสองคนเอง
ส่งวันนี้ส่งวันนี้เลย
แกนี่ส่งวันละเท่าไหร่นะครับ
ไอมอนมาได้กี่โมงวะไอมอน
ได้อยู่
อะไรพี่
เองมาได้กี่โมง
ก็ถ้าวันไหนซ้อมบอล
ไม่เอา
หกโมง
ได้ได้
ถ้าวันไหนไม่ซ้อมก็
อ่าจิจิไม่ได้ไปแลกไอ้นี่หรอไปแลก
บ่ายสามบ่าย
เล่นเล่นเล่นถึงกี่โมง
สามทุ่ม
โอ้โหเล่นถึงสามทุ่มเลยเหรอ
ห้าทุ่มห้าทุ่มพูดพูดพูดผิด
อ๋อห้าทุ่ม
ไอไอโคนร้อยอันอะ
คนเลย
เอ็งมีวุฒิยัง
อันนั้นมันได้สองร้อยโลนะ
ถ้าถ้าจะให้เล่นจริงๆผมก็
ใช่
ออนได้แต่ตอนนี้
แต่ยังไม่มีใช่ไหมตอนนี้ยังไม่มีใช่ไหม
มันได้อะไรบ้างสวัสดิการ
สวัสดิการได้รถ
ถ้าจะให้เล่นจริงผมเข้ามาเล่นได้
เท่าไหร่วะ
งั้นไปออนไว้
แล้วมีอะไรอย่างเงี้ยไหมเขาให้แบบเกาะเพนอะไรไม่ให้อ่ะ
ไม่น่าจะน่าจะให้อยู่พี่น่าให้อยู่
ไอแสนอะไอแสนเนี่ยไม่ได้คุยกับมันเลยไอแสนอะ ต้องถามมันไว้ว่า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 มันจะเข้าไหม
คนไปขึ้นสล็อตตอนนี้แล้วก็รอเล่นใน drop เดี๋ยวเดี๋ยวใครใครที่ยังใครที่อยู่ในสล็อตแล้วเดี๋ยวแยกย้ายเลยไหมซอนแล้วก็มารวมกันตอนกี่โมง
ไอ้ drop มันมีลูกกี่โมงนะ
อ๋อนี่มันอ๋อมันสามทุ่มป่ะอันนี้สองทุ่มขึ้นแล้ว
จะรอเล่นใน drop เลยมั้ย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเล่นใน drop เลยก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาคนไปเข้าสล็อตก่อน
ได้
แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวสามทุ่มผมไม่น่าไม่น่าอยู่เล่นนะลูกนี้เพราะว่าผมมีประชุมที่ดาว
อ๋อได้ได้โอเคโอเคไม่มีปัญหา
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมาหลังหลังจากประชุมเสร็จ
เฮ้ยลูกไหนลูกไหนเราจะเล่นลูกไหนลูกลูกสีอะไรคุยกันยัง
ไม่มัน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 เป็นลูกอันนี้พี่ลูกลูกบนลูกบนฟ้าไอ้ดอกสามทุ่มอ่ะแต่สี่ทุ่มสี่ทุ่มมาสี่ทุ่มลูกสีน้ำเงินใช่อันนี้คือลูกวาไปถ้างั้นระหว่างระหว่างนี้พี่ไปเคลียร์พี่พี่ไปเคลียร์คนก่อนก็ได้พี่เอาคนเข้าสล็อต
โอเค
เออ
แล้วก็เดี๋ยว
ลูกสามทุ่มนี่เล่นได้ยังหรือยังไม่เล่น
เล่นเล่นพี่เล่นเล่นเล่นกันก่อนเลยแต่ว่าแต่ว่าระหว่างเนี้ยแยกแยกแยกย้ายไปทำอะไรกันก่อนก็ได้แต่ว่าสามทุ่มต้อง warp เข้า airdrop แล้วก็สามทุ่มสามทุ่มครึ่งต้องมารวม land เพราะว่ารอรอเล่น airdrop สี
โอเคโอเค
ตามนั้นไอ้วอเตอร์มาเป็นสิบแปดใช่ปะถามไอ้แสนนะดิไอ้แสนมันจะเล่นปะไอ้แสนอะ
เออก็ตามเอ้ยตามไอ้แสนให้หน่อยดิแก๊งโลเปสอะแก๊งโลเปสเราอะ
สิบไอ้แสนก็สิบเก้าแล้วอะขาดแค่คนเดียวเองเอาไอ้มอนยัดยัดเข้าไปก็ได้นะเป็นยี่สิบยัดเข้าไปก่อนอะ
เทเลอร์ข้างหลังพี่
ใช่ครับ
ต้องถามมอนมอนอยากเล่นไหมอะ
ไม่เอาไม่เอาผีนะ
มาล่า
ไม่เอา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 ไม่มันแต่มันแต่มันโยกโยกสล็อตได้น้อง
ลูกหนึ่งทุ่มอะไรเงี้ยมอน ไหวไหม โอเคไปกันตามนี้แอนเอามอนไปด้วย
เอามอนเอามอนไปก่อนแล้วแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้ขอให้มีอาวุธไอ้มอน
เออ ก็ไอ้รักก็ยังไม่ขอใช้สิบสองใบ
เฮ้ยเซ็ตแต่อย่าลืมอย่าลืมไปเซ็ตของเซ็ตเกาะอะไรเรียบร้อยนะ
เดี๋ยวพี่
ไอ้ลูคัสมึงหลับปะเนี่ย ไอ้ลูคัส มึงหลับปะเนี่ย
ไม่ได้รับไม่ได้รับ
มึงยืนนิ่งเลยเนี่ย
เออตามไปเรื่อง
เยอะขาดสองชั่วโมงผมจะได้ไม้ละ ไม้พลูไม้พลู